สวัสดีค่ะอุ้ย ทำงานลำบากใจมากวันนี้เครียด ทำงานก็แฟนมาเฝ้า ดูในกระจกสิคะไม่ใช่บอดี้การ์ดหรือยามนะคะ <laughs> แฟนพี่แจ๊คค่ะมาเฝ้าค่ะดีเจแท็กค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ Happy New Year ครับวันนี้เลยมาหาพี่แจ็คหน่อยครับเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ผมเลยพาผู้ชายใหม่ๆมาให้พี่แจ็คครับ
อ่าแอบนิดนึงแนะนำเพื่อนนิดนึงชื่ออะไรบ้าง
นี่เลยครับ นี่ครับชื่อโจ้ครับ
อันนี้เป็นดีเจหรือเป็นอะไรคะ
อ๋อเป็นวีเจอยู่ช่องป๊อปทีวีครับ
เอาอยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่อยู่ด้วยกันครับก็เลยพามาให้พี่แจ็คครับเผื่อพี่แจ็คเนี่ยจะยัดเยียดความเป็น
อ่า เป็นตุ๊ดให้
ภรรยาให้ Happy New Year ครับ
เอ อค่ะแล้วไปไหนอีกพาเพื่อนมาไปนู่นเลย
ครับ
ดีเจไปนู่นเลยลูกไปเลยไปเลย
พาสจวตครับสายการบินอะไรครับ
ไม่บอกไม่บอก
สายการบินอะไรครับ
บางกอกครับบางกอก
บางกอกนะครับพามาตัดกับช่างบ๊อบครับ
ครับ
ครั้งนี้แล้วไปตัดกับช่างบ๊อบมาแล้วช่างบ๊อบโชว์ฝีมือสุดยอดขั้นเทพนะครับก็เลยทุกคนเลยตามมาจะตัดกับช่างบ๊อบครับ
อ่าล้างผมค่ะ มากี่คนดีเจวันเนี้ย
ครับวันนี้มา4คนครับ
ทำงานที่เดียวกันหมดเลยเหรอคะ
ครับผมครับ
ไม่ใช่แฟนกันนะคะ
อ๋อไม่กินกันเองครับไม่นิยมกินกันเอง
ไม่กินกันนะลูกนะค่ะ
ครับ
แค่ทำงานด้วยกันพอนะคะ
ใช่ครับเผื่อแบบว่ามาหาพี่แจ็คอย่างเงี้ยจะได้ตัดฟรีได้ทำอะไรฟรีหมดเนี่ยครับ
ไม่ใช่ผัวพี่นะตกใจหมดเลย
<laughs> อย่างนี้ผมยัดเยียดเพื่อนผมเป็นผัวพี่สักคนหนึ่งแล้วได้ตัดฟรีไหมครับ
เออ เดี๋ยวได้จัดให้เดี๋ยวจัดให้
โอเคได้เดี๋ยวผมยัดเยียดให้นะครับ
เป็นยังไงทรงผมวันนั้นพี่บ๊อบตัดให้หนูเป็นยังไงโชว์นิดนึงค่ะ
ครับผมก็วันนั้นก็เรียกว่าหล่อขึ้นมา 85% เลยครับจากที่หล่อเพียงแค่
อืม
5% เท่านั้นครับ
อืม
ตัดได้ดีมากๆเลยช่างบ๊อบครับประทับใจครับเอาไปลงใน
เอาวันนั้น
Instagram ก็มีแต่คนชอบของผมครับกดไลค์เป็นพันเลยครับผม
ซิกแพคเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ
โอ้พอแล้ว
วันนั้นเลิศมากมีแต่คนชอบ
พอแล้ว พอแล้ว
เลิศนะวันนั้นเลิศเรตติ้งดีนะคะ
พอแล้ว อ้าวครับเดี๋ยวรอฟิตมามากกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะถ้าอยากเห็นผู้ชายถอดเสื้อกดไลค์เยอะๆเจอกันค่ะ